สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวกิจกรรมลอยกระทง หรือที่เราทำกันแล้วได้ไข่กระทงนั่นแหละครับ ก็กิจกรรมนี้เอง ส่วนตัวเจเพิ่งไปลอง test มาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยครับ ถ้าเอาแบบสรุปสั้นๆเลยคือ EXP ดีมากครับ ดีกว่าเราไปเก็บเลเวลตาม map แน่ๆ แถมต้นทุนเซนีที่ใช้เมื่อรวมกับของที่ได้แล้วเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าไม่เสียสักนิดเลยครับ ยิ่งกว่านั้นสำหรับบางคนที่ดวงดีๆแล้วเนี่ยได้กำไรเยอะแยะซะอีก โดยสำหรับวิธีการทำนะครับ อันนี้เจอาจจะไม่ได้โชว์ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันก็แอบยาวนิดนึง แต่ว่าเราสามารถดูจากหน้าเว็บ Official ได้เลยครับ เขาก็มีสอนแบบละเอียดไว้ให้แล้ว จะมีก็แค่ตำแหน่งในการซื้อวัตถุดิบเนี่ยครับที่เขาลงผิดนิดนึง ของใบชุบนะครับ ซื้อที่ แอล ดี บาลานเหมือนเดิม แต่ว่าพิกัดเนี่ยไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นซื้อที่ร้านขายยาครับ บริเวณขวาล่าง หรือว่าถ้าเกิดสมมติใครดูในเว็บนะครับ แล้วติดตรงไหน หรือว่าชอบดูแบบเป็นวิดีโอมากกว่า จะลองดูจาก live stream ย้อนหลังของเจก็ได้ครับ โดยที่กิจกรรมตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ถึงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ ถ้านับจากวันที่ทำคลิปก็ยังพอมีเวลาให้ทำอีกระดับหนึ่ง โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่าครับ ก็อย่างแรกนะครับ มีบอกไปว่า EXP ดีมากใช่ไหมครับ ก็จากที่ไปลองมาแล้วเนี่ย ก็คือดีมากจริงๆครับ เวลไวมาก คือถ้าเกิดใครได้ดูตัว live stream ของเจนะครับ จะเห็นว่าเจใช้เวลาจากเลเวลเก้าสิบแปด ไป เก้าสิบเก้า แบบไม่ได้เป็น high class เนี่ย แค่ ยี่สิบ นาทีเองครับ ซึ่ง ยี่สิบ นาทีเนี่ยแน่นอนว่าไวกว่าเราไปเก็บเวลที่แบบลิงไฟหรือว่าแมกมาหรือว่าหมาน้ำตาลเยอะเลยครับ โดยอย่างที่เจโชว์อยู่ในจอตอนนี้ก็คือจะเป็น EXP ต่อรอบนะครับ อันนี้มันจะเป็น สี่ บรรทัดนะครับ ก็คือ quest รอบนึงเนี่ยได้ EXP สองรอบ โดยที่อย่างของเจต่อรอบนะครับ ก็ตัว EXP เนี่ยได้ประมาณ สองแสน กว่า job ประมาณ แสนห้าหมื่น ใช่ไหมครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นของเจเนี่ย เพราะว่าการที่เรากดพวกยา buff EXP ต่างๆนะครับ ก็คือจะมีผลด้วย มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น buff มะละกอ buff VIP สมุด manual ของเรา แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นนะครับ สมุด job เองเนี่ยใช้ได้ด้วย ก็คือถ้าดูจากในจอเนี่ย ตอนเจใช้นะครับ เจกดสมุด job เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ EXP เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ VIP แล้วก็มีมะละกอด้วย ก็คือจะได้เป็นตามที่โชว์ไปตะกี้เลยครับ สองแสนสองหมื่น กับประมาณ แสนห้าหมื่น job โดยที่นี้ส่วนตัวก็เชียร์ให้กดตัวสมุด job ด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆหลายคนบอกเข้ามาว่าถ้าเกิดสมมติทำตอน high class เนี่ย เราจะได้เป็นแบบ high class เวลเก้าสิบเก้า แต่ว่า job แค่ หกสิบแปด เอง ถ้าเรากดด้วยคิดว่าน่าจะได้ เก้าสิบเก้าทับเจ็ดสิบ พร้อมกันได้อยู่ครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าแบบเก็บเวลแบบนี้กับการที่เราทำ quest ป้ายเนี่ยแบบไหนไวกว่า คือถ้าเกิดสมมติเป็น quest ป้ายเลเวลน้อยๆนะครับ quest ป้าย เก้าสิบ quest ป้าย หนึ่งร้อย เนี่ยเข้าใจว่าทำแบบนี้ไวกว่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นตัวละครเวลเยอะๆนะครับ เช่นแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วทำ quest ป้าย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้เนี่ย อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่แน่ใจครับ แต่อย่างว่าตัว quest ป้ายมันก็ทำได้แค่วันละรอบถูกไหมครับ ก็คือถ้าเกิดเราเป็นตัวละครเลเวลสูงเนี่ย เราก็ทำ quest ป้ายอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาทำอันนี้ต่อ เพราะว่าถึงจะไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้เนี่ยเร็วกว่า quest ป้ายเลเวลสูงๆไหม แต่ยังไงเร็วกว่าการเก็บจากมอนปกติตาม map อยู่แล้วครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของต้นทุนที่ใช้ในการทำตัวกิจกรรมกันต่อ ก็ตัววัตถุดิบที่ใช้ ปริมาณที่ใช้ แล้วก็ราคาต่อชิ้นเนี่ย จะเป็นตามในจอเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราสังเกตจากในจอเนี่ย จะเห็นว่าเจมีทำช่องสีเขียวไว้ตรง Sharp Leaf ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัว Sharp Leaf เนี่ยเป็นวัตถุดิบเดียวที่เราไม่สามารถซื้อจาก เอ็น พี ซี ได้ครับ ดังนั้นราคามันก็เลยอาจจะแกว่งๆหน่อยตามการตั้งซื้อขายของผู้เล่น หรือว่าถ้าเกิดสมมติใครล่ามาเองนะครับ ตรงนี้จะใส่เป็นศูนย์ก็ได้ ซึ่งอย่างของตอนที่เจซื้อนะครับก็จะเป็นใบละ เก้าพันสี่ร้อย เซนีแล้วก็เงินตอนนั้นเนี่ย M ละ สิบห้าจุดห้า บาทครับโดยถ้าเกิดเป็น rate เท่านี้ก็ราคาในการทำแต่ละรอบเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เค ครับหรือว่าถ้าเกิดคิดเป็นเงินบาทตกประมาณ สองจุดเจ็ดห้า บาท ซึ่งราคานี้เนี่ยเอาจริงๆจะบอกว่าใช้ไม่ถึงนะครับใช้น้อยกว่าเยอะเลยเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าพอเราทำ quest เสร็จเนี่ยเราจะได้ตัวไข่กระทงมาใช่ไหมครับแล้วเวลาเราเปิดเนี่ยก็ได้ของต่างๆคืนมาบางคนดูดีๆเนี่ยก็จะเป็นตามที่บอกไปเลยครับว่าได้กำไรด้วยได้ อี พี เร็วๆฟรีๆด้วยแต่ต่อให้เราดวงแย่ยังไงนะครับราคานี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุ้มกว่าการที่เราไปจ้างคนอื่นเก็บเลเวลนะครับแล้วก็เลเวลเนี่ยขึ้นไวกว่าด้วยไม่ต้องต่อคิวด้วย โดยของที่สุ่มได้จากตัวไข่นะครับก็จะมีตามนี้เลยตัวที่เด็ดๆที่หลายๆคนอยากได้กันก็จะมีเช่นตัวนี้ครับ Blacksmith Blessing หรือว่าใบกันแตกนะครับหรือว่าอย่างเจ้า Sea God Anchor ที่เป็นหินที่ใช้ในการออฟอาวุธระดับสูงเนี่ยก็ถือว่าเจ๋งเหมือนกันแต่โดยส่วนตัวสำหรับ เจ เจ ว่าได้อะไรก็ได้เลยนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยก็ได้รางวัลเป็น EXP ไปแล้วส่วนพวกนี้เหมือนแบบเป็นของแถมที่แบบช่วยให้เราคืนทุนได้เงี้ยครับ ก็อันนี้จะเป็นตารางสรุปผลที่เจมีไปลอง test มานะครับก็ปริมาณไข่เนี่ยเป็นร้อยฟองนะครับถ้าเป็นของเจเนี่ยเท่ากับว่าเจใช้งบประมาณ สิบเจ็ด เอ็ม กว่าๆครับแล้วก็ได้คืนมาเนี่ยประมาณ สิบสอง เอ็ม กว่าๆก็คือเหมือนแบบร้อยรอบเนี่ยเสียไป ห้า เอ็ม ใช่ไหมครับหรือว่าตีเป็นต่อรอบเนี่ยก็คือรอบละ ห้าหมื่น เซนีแต่ในความเป็นจริงต้องบอกว่าตัว ห้า เอ็ม ที่เสียไปเนี่ยจะเรียกว่าไม่เสียอะไรเลยก็ได้ครับเพราะว่าในความเป็นจริงมันมีของหลายชิ้นเลยครับที่แบบว่าขายไม่ได้เจเลยไม่ได้ใส่ราคาลงไปแต่ว่ามันก็มีประโยชน์แล้วเราก็ใช้กันบ่อยๆเช่นอย่างเจ้า Battle Manual กัม Job Manual หรือว่าอาหารปั๊ม status ต่างๆรวมถึงเจ้าเหรียญ Mora Coin ด้วยครับคือถ้าดูจากปริมาณที่เจได้เนี่ยเจได้ตัวสมุด Battle Manual คู่กับกัมมา สิบห้า อันใช่ไหมครับคือแค่ตัวนี้ สิบห้า อันเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกินราคา ห้า เอ็ม ไปแล้วก็นั่นแหละครับถ้าเกิดคิดพวกนี้ไปด้วยยังไงก็กำไรครับแล้วก็ยังได้ อี พี มากๆอีก โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรีวิว กิจกรรมลอยกระทงหรือว่าตัวไข่กระทงนะครับก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.